ท่านดร.ทักษิณชินวัตรเนี่ยถือว่าเป็นผู้ก่อตั้งไทยรักไทย เป็นผู้ที่ถือว่าเป็นจิตวิญญาณ ของพรรคการเมืองที่สืบทอดกันมาจนเป็นเพื่อไทยในปัจจุบัน ดังนั้นแน่นอนค่ะว่าท่านคือนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งที่ถือว่าต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่สร้างคุณูปการให้กับประเทศชาติ ที่คนบอกว่ากินบุญเก่า ก็ยังส่งผลให้คน
อืม
รุ่นใหม่ที่ถึงแม้จะเกิดไม่ทันณตอนนั้น
ครับ
ก็ยังต้องย้อนกลับไปดูเลยว่าความสำเร็จในอดีตนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร
อืม
โดยการนำของดร.ทักษิณชินวัตร
ครับ พี่เบียร์ครับคนรุ่นใหม่หลายๆคนเกิดไม่ทันยุคไทยรักไทยเนาะแล้วก็บางคนก็ อาจจะมีคำถามกับพรรคเพื่อไทยแหละถามว่าเอ๊ะ กองทุนหมู่บ้านที่เราดังๆเนี่ยกองทุนหมู่บ้าน30บาทโอท็อปเขาก็บอกเอ๊ะเพื่อไทยเนี่ยสื่อสารแล้วก็จะพูดกันประมาณเนี้ยแบบเหมือนกินบุญเก่าเรามองไงแล้วเราจะตอบยังไงดีครับ
ต้องเรียนว่าแน่นอนค่ะว่าผ่านไปเกือบกว่า 20 ปี นโยบายเหล่านี้เนี่ยที่คนบอกว่ากินบุญเก่า ก็ยังส่งผลให้คน
อืม
รุ่นใหม่ที่ถึงแม้จะเกิดไม่ทันณตอนนั้น
ครับ
ก็ยังต้องย้อนกลับไปดูเลยว่าความสำเร็จในอดีตนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร
อืม
โดยการนำของดร.ทักษิณชินวัตรในอดีต
ครับ ครับ
ที่เหมือนเบียร์บอกค่ะว่าหลายนโยบายลองคิดสิคะว่าย้อนไปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว ใครจะคิดว่าจะมีนโยบายที่
อืม
ล้ำหน้าทันสมัยเกิดขึ้นได้ ภายใต้การนำของท่านทักษิณแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตพี่น้องประชาชนจนเกิดเป็นคุณูปการมาจนถึงปัจจุบัน เหมือนที่บอกค่ะ 30 บาทรักษาทุกโรคปัจจุบันต่อยอด
อืมครับ
นะคะตามความเปลี่ยนแปลงของพลวัตเทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนกลายเป็น 30 บาทรักษาทุกที่ร้อยเอ็ดเองก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่เป็นจังหวัด Kick Off ของประเทศนะคะ Kick Off โครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ ซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ค่ะเบียร์เพิ่งกลับไปในพื้นที่เอง
อืม
พี่น้องประชาชนเดินมาขอบคุณเราด้วย
อืมอืม
ตัวเองเลยค่ะว่าเขาต้องขอบคุณ 30 บาทว่าเขาสามารถที่จะใช้เนี่ยค่ะโครงการ 30 บาทในการรักษาโรคโดยที่ไม่ต้องเดินทางไกลลดภาระพี่น้องประชาชนแล้วก็เข้าถึงการบริการสาธารณสุขได้อย่างเท่าเทียม นี่คือเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนจริงซึ่งเราเองในฐานะผู้แทนแล้วก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่นโยบายในอดีตที่เราจะสามารถมาต่อยอดได้คงไม่ใช่แค่เรื่องบุญเก่าแต่เป็นเรื่องที่เป็นการต่อยอดความสำเร็จในอดีตแล้วก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นในยุคสมัยที่มีเทคโนโลยีสามารถรองรับได้ในหลายๆอย่างค่ะซึ่งเบียร์มองว่า นโยบายเราก็ไม่ได้มีแค่นโยบายในอดีตที่ขายได้ผ่านไปกว่า 20 ปีเรามีหลายๆนโยบายที่ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนและสร้างความเชื่อมั่นให้พรรคเพื่อไทยว่าเป็นพรรคที่พูดแล้วทำได้จริง
เมื่อสักครู่ไหนๆพี่เบียร์ก็พูดถึงท่านอดีตนายกทักษิณครับตอนนี้ท่านก็กลับมาแล้วแล้วก็ เข้าใจว่า คณะโฆษกเนี่ยก็ต้องตอบคำถามเยอะหลายๆข้อเลย ในโซเชียลหรือกระทั่งพรรคการเมืองอื่นๆอาจจะตั้งคำถามว่าเอาตกลงเรามีนายกกี่คนมันจะต้องมีแรงเสียดทานเนี้ยตลอดเทอมแน่นอน เราจะรับมือแล้วก็ปรับกลยุทธ์การสื่อสารยังไงครับ
แน่นอนค่ะว่า แรงเสียดทานหรือการ สร้างข่าวลือต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดอยู่แล้วนะคะในฐานะพรรคการเมืองต้องมีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องปกติในสังคมประชาธิปไตย
ครับ ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าท่านดร.ทักษิณชินวัตรเนี่ยถือว่าเป็นผู้ก่อตั้งไทยรักไทย เป็นผู้ที่ถือว่าเป็นจิตวิญญาณ ของพรรคการเมืองที่สืบทอดกันมาจนเป็นเพื่อไทยในปัจจุบันดังนั้นแน่นอนค่ะว่าท่านคือนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งที่ถือว่าต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่สร้างคุณูปการให้กับประเทศชาติไม่น้อยนะคะจนผ่านไปกว่า 20 ปีเนี่ย คนที่ชื่อทักษิณชินวัตรยังนั่งอยู่ในหัวใจหลายๆคน
อืม
ดังนั้นเราต้องยอมรับค่ะว่าท่านคือคนหนึ่งที่สร้างคุณูปการสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติและที่สำคัญค่ะก็คือถือว่าเป็นจิตวิญญาณของพรรคเราที่พรรคเพื่อไทยชาวเพื่อไทยของเราทุกคนเนี่ยก็ให้ความเคารพและก็ศรัทธาและพี่น้องประชาชนหลายๆคนยังให้ความศรัทธาในตัวท่านนายกรัฐมนตรีแน่นอนว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ หลายๆอย่างก็ยังมีอีกฝ่ายที่ให้ความเป็นห่วงเป็นใยอยากถามถึงสารทุกข์สุขดิบ
ครับ
นะคะในฐานะที่ท่านเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่นั่งในหัวใจพี่น้องประชาชนเราเองในฐานะทีมโฆษกเองเนี่ยไม่ได้กังวลค่ะเพราะว่าคิดว่าการสื่อสารทุกอย่างเนี่ยที่สำคัญเลยคือเราต้องนำเสนอข้อเท็จจริง ท่านทักษิณเนี่ยต้องเรียนว่าไม่ใช่สมาชิกพรรคเพื่อไทยแต่ว่า ท่านเองเนี่ย ถือว่าเป็นผู้ที่เราให้ความเคารพนะคะแล้วก็ให้ความเป็นห่วงนะคะโดยเฉพาะอาการป่วยของท่านแน่นอนว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะที่เป็นบุตรสาวท่านก็ได้มีการอัปเดตอาการต่างๆหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆเป็นหลักอยู่แล้วเราเองในฐานะที่เป็นทีมสื่อสารเราก็นำเสนอข้อเท็จจริงเท่าที่สังคมต้องการที่จะรับทราบนะคะว่าตอนนี้ท่านอาการเป็นอย่างไรบ้างซึ่งท่านโฆษกนะคะคุณดรุพรปุณกันเนี่ยก็ได้มีการนำเสนอไปแล้วในส่วนหนึ่งเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนจากหลายภาคส่วนก็ให้ความห่วงใยแล้วก็ถามถึงมาแต่ว่าเราเองเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้อง
ครับ
โฟกัสว่าต้องมาคอยรับการโต้ตอบข่าวหรือไม่อย่างไร
อืม ครับ
เรียกว่าเป็นการนำเสนอตามข้อเท็จจริงที่พี่น้องประชาชนอยากจะทราบมากกว่าค่ะ
แปลว่าในช่วงนี้การ กลยุทธ์การทำงานของโฆษกมันจะต้องแบบอัปเดตมันต้องคลิกกันตลอดเวลาไหมฮะยังไง
ค่ะเรียนว่าในทีมโฆษกเพื่อไทยเองนะคะนำโดย พี่บรูคจตุพรปุณกันเนี่ยแล้วก็มีรองโฆษกทั้ง4ท่านเรามีการทำงานที่ลิงก์กับ โฆษกประจำกระทรวงเพราะว่าตอนนี้อย่าลืมว่าเราเป็นรัฐบาล
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องข้อมูลในเมื่อคุณอยู่ฝั่งรัฐบาลเนี่ยข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญคือ1คุณต้องผิดพลาดไม่ได้
ครับ
ความแม่นยำของข้อมูลและข้อเท็จจริงของข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญดังนั้นเนี่ยเรามีการทำงานที่ลิงก์กับของฝั่งกระทรวงอยู่ตลอดว่าอัปเดตว่า จะมีอะไรที่จะต้องออกไปหรือต้องชี้แจงข้อเท็จจริงกับพี่น้องประชาชน1ให้ทันท่วงทีและเป็นข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนแม่นยำนี่คือข้อสำคัญค่ะดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีทีมหลังบ้านที่มอนิเตอร์อยู่ตลอดแล้วก็มีการสื่อสารอยู่ตลอดเวลานะคะโดยที่บางทีความเร็วเนี่ยแต่ว่าข้อมูลเราเนี่ย ความชัดเจนข้อเท็จจริงเนี่ยเรามองว่าสำคัญกว่าดังนั้นเนี่ยภายใต้การนำของท่านโฆษกจตุพรเนี่ยก็คือ1ความละเอียด2ความแม่นยำประสิทธิภาพของข้อมูลข้อเท็จจริงที่เราจะสื่อสารและเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนค่ะจะเน้นไปทางด้านนั้น